ครับผมก้าวปฐมพงศ์อัครบาลนะครับ iStudent รุ่นที่ 46 นะครับ ในการฝึก Apprenticeship ครั้งนี้นะครับ ฝึกที่บริษัท Woody World ตำแหน่ง Content Creator และ Digital Marketer นะครับ โดยบริษัท Woody World เนี่ยทำเกี่ยวกับการผลิตรายการที่เป็น Entertainment นะครับบนสื่อออนไลน์นะครับ แล้วก็จะมีอีเวนท์ที่เป็นเทศกาลดนตรีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นS2O หรือว่า Dark Music Festival นะครับ แล้วก็จะมี Product ด้วยครับผม โดย Job Description ที่ได้รับมอบหมายทำครับ ก็จะเป็นการวางแผนคอนเทนต์ที่จะลงในแต่ละแพลตฟอร์มบนสื่อออนไลน์ คิดเสนอไอเดียแล้วก็ผลิตคอนเทนต์ใหม่ๆนะครับ เพื่อส่งเสริมการขายแล้วก็การรับรู้สำหรับสินค้านะครับสำหรับหัวข้อ Capstone Project ที่จัดทำครับก็คือการพัฒนากลยุทธ์แคมเปญการตลาดแบบพันธมิตรสำหรับผลิตภัณฑ์ในเครือบริษัท Woody World ซึ่งเกิดจากความต้องการของสถานประกอบการที่ต้องการกลยุทธ์ทางการตลาดใหม่ๆ เพื่อเพิ่มยอดขายและการรับรู้ของแบรนด์ให้ได้มากยิ่งขึ้นครับผมสำหรับประสบการณ์การทำงาน 7 เดือนที่นี่นะครับผมก็ได้เรียนรู้อะไรที่เยอะมากขึ้นทั้ง skill เดิมของเราที่มีอยู่ก็ได้พัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็ skill ใหม่ๆ ก็มีการพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีก ซึ่งก็เป็นประโยชน์สำหรับตัวเรามากๆ ก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับ อยากให้ได้มีการเตรียมตัวให้มากๆนะครับผม แล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จตามที่ตัวเองหวังไว้ครับ